น้ำคิดเสมอว่าไม่จำเป็นต้องทำตัวให้เหมือนใคร แค่หาสไตล์และแบบที่เราชอบที่เป็นตัวเราที่สุด น้ำกัญจิกา ลักษณกาญจน์นะคะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าน้ำจาก Bling Empire New York from Netflix ช่วงนี้น้ำก็จะอยู่กับที่บ้านเยอะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานค่ะ น้ำชอบแต่งตัวหลายแบบขึ้นอยู่กับ situation ค่ะ แล้วแต่ว่าจะออกไปดินเนอร์ จะออกไป hang out กับเพื่อน จะออกไปทานข้าวกับพ่อแม่ แล้วแต่เลยค่ะ เป็น chic เป็น girly เป็น flirty เป็น sexy เป็นหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แนวเลยค่ะ เครื่องประดับเหมือนเป็นการเพิ่มรสชาติให้การแต่งตัวกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ และยังบ่งบอกถึงรสนิยม ความชอบ หรือตัวตนของเราผ่านทางสิ่งของที่เราเลือกใช้ด้วยค่ะ สิ่งที่น้ำขาดไม่ได้เวลาแต่งตัวก็คือนาฬิกา เพราะนาฬิกามัน add ความแบบ elegance ได้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ และ Longines ก็เป็นอีกแบรนด์ที่น้ำเลือก คือเวลาเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะสำหรับน้ำ because it depends on how you want to use your time, who you want to use it with, what do you want to do, what do you want to achieve. So time is actually the most essential thing. น้ำเลือก Longines Master Collection สีสันใหม่ของปีนี้ค่ะ รุ่นใหม่มีทั้ง 3 สีเลยค่ะ มีทั้งสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีฟ้าค่ะ สามารถ match ได้กับ everyday มันมีทั้งความ elegant แล้วก็แบบเหมือนความ playfulness ที่รวมๆปนๆกัน แล้วก็รู้สึกว่า match ได้ง่าย สีที่ชอบที่สุดจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็สีฟ้าทั้งคู่เลยเลือกไม่ได้อะมันมีความ elegance and mature แต่ก็ยังมีความสีสันสดใสอยู่ สีส้มก็ชอบค่ะ เพราะอันนี้คือยิ่งสดใสเข้าไปใหญ่เลยค่ะ การแต่งตัวไม่มีถูกผิดนะคะ น้ำคิดเสมอว่าไม่จำเป็นต้องทำตัวให้เหมือนใคร แค่หาสไตล์และแบบที่เราชอบที่เป็นตัวเราที่สุด ทุกที่ก็สามารถเป็นรันเวย์ให้เราได้โดดเด่นในแบบของเราค่ะ